ครับ ตะไคร้เขียวครับ สวัสดีครับผมเฉลียว คนบ้านนอกครับผม ครับตอนนี้ก็ออกมาเก็บเห็ดตามเคยนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนะครับหน้าเห็ดนะครับยังไงก็ทุกท่านก็อย่าด่วนรำคาญนะครับผม มาดูผมนะครับเก็บเห็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสัก หน่อยนะครับจะพาไปหาผึ้งมิ่มต่อนะครับ ครับตามจริงก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ไม่ได้ถ่ายทุกท่านดูนะครับ กลัวทุกท่านจะรำคาญนะครับผมเลยเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาถ่ายตอนเช้าให้ดูนะครับ นี่ลูกชายก็ยังนอนอยู่ครับยังไม่ทันตื่นนะครับผม นี่ครับ พอได้กินนะครับผม เห็ดก็ ไม่ค่อยออกนะครับผม แต่ก็พอได้กินนะครับ ครับเดี๋ยวยังไง ผมจะถ่ายให้ท่านดูนะครับช่วงเช้านะครับ หาดูนะครับป่านี้นะครับผม ครับเดี๋ยว เราไปหาเก็บกันเลยนะครับผม นะครับว่าจะ ได้เยอะหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับผม ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจนะครับผม นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาเก็บกันเลยครับผมไปครับ ครับ ดอกตูมครับ ไอเห็ดพวกนี้นะครับจะชอบอยู่ตามซอกหินนะครับ ครับ นี่ดอกตูม หัก ครับ ไข่เขียวครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ดอกตูมครับผม นี่ครับ สองดอก สองดอกไหน ที่ผมมองเห็นดอกเดียว มีดพอขุดเนาะ สามดอกยังไงดอกหนึ่งพอเห็นอีกดอกหนึ่งโอ้อะไรมากัดกินแล้วนะ ครับแล้ว กิ้งกือมันกิน นี่ดอกบานเนี่ยดอกหนึ่งเก็บดอกบานแล้วพอเก็บดอกตูม เห็นไหม อันนี้ดอกตูมครับ ส่วนนั้นดอกบานลูกชายกำลังเก็บ สวย เจออีกแล้วครับ บานครับ นี่ครับผม ครับ ดอกสวยครับ โอ้นี่อีกดอกนึง มองไม่เห็น นะครับตอนกลางวันจะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับไม่เหมือน ที่เราส่องตอนกลางคืนนะครับมันจะหาง่ายกว่านะครับผม นะครับ โอ้ ดอกสวยครับ นี่ครับดอกบาน สวยครับ ครับผม ดอกตูมครับผม นี่ครับ ครับผม เจอเห็ดละโงกนะครับกำลังออกนะครับ ครับ ครับผม ครับ โอ้ ล้ม ดอกตูมครับ ที่เมื่อวานเห็นที่เก็บเมื่อวานตรงนั้นลูก
ตรงไหน
ตรงที่ทีมเก็บเมื่อวานตรงนั้นลองไปดู อยู่ข้างบนอ่ะเก็บเมื่อวานข้างบน ข้างบนตอนนั้น
นี่เหรอ
ข้างบนขึ้นอีก ครับผม เห็ดละโงกครับ3 ดอกครับเรียงกันครับ ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ นะครับผม นี่ครับ ออกมาเยอะครับผม ทุกปีนะครับออก เก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ ปีนี้ออก ไม่ค่อยเยอะนะครับ หมดแล้ว2 ดอก3 ดอกนะครับ นี่ไง พริกเขียว โอ้นี่ครับผม นี่ครับดอกบานดอกตูมนะครับ นี่ครับ2 ดอกที่สวยครับ นะครับดอกบาน นี่ครับ ดอกสวยมากครับ ครับผม ดอกบานครับ ครับ นั่นลูกเห็นยัง นี่สองดอกเลย สวยเลยนี่อันนี้ดอกตูม มันดอกบานโอ้ สามดอกเนี่ยผมมองเห็นสองดอกสามดอก ครับมีแต่ดอกที่สวยเลยครับผม เอายกดอกนี้กับดอกตูมโชว์ท่านผู้ชมหน่อยลูก ดอกนั้นแล้วก็อันนี้ด้วยนี่ด้วยดอกตูม นี่ ลายมือสั่น นี่อันหนึ่ง
เอาเดี๋ยวไป
นี่เอาไปเลยเอาเลย เอามาโชว์ท่านผู้ชมหน่อย โชว์ท่านผู้ชมหน่อย
ไม่แค่นี้นะ
หาดูดีๆ นี่พ่อก็เจอเหมือนกัน นี่ครับผม ดอกตูมสวยครับ นี่ครับ ครับผมนี่ครับสำหรับวันนี้นะครับ2ตะกร้านะครับผม ครับไงถ้าถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เฉลียวนะครับคนบ้านนอกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับนี้นะครับ สวัสดีครับ